ไอ้ชิตะเกียงทั้งหมด
อะไรขึ้น
คือกูไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันแต่กูเดินระหว่างเดินสำรวจอยู่ดีๆกูอะไรมันก็บึ้มก็ไม่รู้ ไอ้หรือว่าเป็นเพราะว่ากูเปิดไอ้นี่แล้วไอ้ทุกอย่างมันบึ้มวะ
ไม่น่านะ
เฮ้ย พอได้กลัวอะไรแล้วมันมีความ
เอาล่ะได้เวลาไปอีกทางนึงแล้วล่ะ
ไอ้เฮียมีมีดด้วยพกได้ไหมเนี่ย ป้องกันตัว
ไอสัตว์ถ้าพกได้มันคงกลายเป็น survival horror แล้วล่ะ
พวก Resident Evil นะ แบบอารมณ์แบบลีออนไอ้เหี้ย
อือ
เวอร์เกิน
โว้ไฟกระพริบแล้วล่ะ โอ้เลือดตกฮะ เดี๋ยวนะ
Where did all this blood come from?
ใครมันเมนตกแถวนี้วะ
เอาจริงๆดิคือมันมีรูปภาพไอ้เหี้ยแบบรูปภาพแบบนี้เนี่ยนะอยู่ในบ้านไอ้เหี้ย
เป็นกูก็ไม่เอาเข้ามา เป็นเองจะเอาเข้ามาไหม
ไม่เฮียว่าทำไมเฮียไอ้เฮียแบบเอารูปภาพแบบนี้เข้ามาในบ้านมันโคตรอัปมงคลเลย ไปได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับได้เวลาเข้าไปประตูเลือดนั่นละ
กูไม่กลัวกูไม่กลัว do it do it
โอ้อะไรสั่นอ่ะ
ตรงนั้นอะมาจากห้องใต้บันไดอะ
โอ้ โห มันจะมีอะไรทางดูดิ
กูต้องเดินไปดู เพิ่มนะ เพิ่มนะอันนี้แป๊บจริงๆ
อ่ะ
YouTube ประวัติการเข้าชม หา Soundtrack Copy URL Music หวังว่าเพลงจะไม่ดังเกินไปนะ
ไม่ให้เดินไปเปล่า
ใช่อันนี้รู้
เพราะไม่น่ารอนะ
มา คงรู้ใช่ไหมกูเปิดเพลงอะไรอยู่
ไม่รู้
ปี เตือนใจฉัน ไอ้นี่ ให้กูดูอะไรอ่ะ เดี๋ยวเลือดตรงนี้มันมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะจริงๆตรงนี้ไม่เคยมีเลือดนี่
ใช่ เพิ่งเกิดขึ้นเหรอ
ข้างบนเหรอ
โอ้ยเธอ
จริงด้วยลองขึ้นไปข้างบนเหรอ
ไปก่อน
มันมีอะไรข้างบนใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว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 เก้าอี้กลับหัว
อะไรนะ
ไม่ไอหันไปด้านเออนั่นอะเก้าอี้มันกลับหัวอะ
มันจับหัวเรียงไว้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออเอาเหรอ
มันออกมาได้แล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ ออกไม่ได้ยังออกไม่ได้เลย
โอเค
ตุ้ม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 
I am the storm Bullshit
ลองเดินไปข้างล่างเหรอ
ได้ก็ The Ranger am the kicker the same เข้ามา พวกเราเดี๋ยวแม่ปิดเครื่องที่ไหน
เดี๋ยวนะมันจะมายังไงวะ
นั่นน่ะสิ อืมอืม
Check my hands.
เขาบอกว่าอะไรนะ ฉันต้องไปดูข้างในปะ
ก็ ไม่สามารถไอ้อะไรนะ แบบด้วยมือได้
ตรงนี้ไม่ถึงหรอไอ้เชี่ยแม่งมีบอดี้บ็อก นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
อะไร
มันมีสองทางใช่ปะ
ใช่
อืม
กูว่าอีกทางไปได้ แต่
กระโดดไม่ได้เนาะ
อ้อกระโดดได้
เออเนี่ยข้ามดิกระโดดข้าม เนี่ยในเมื่อเรากระโดดข้ามได้หรือว่าเราเลื่อนโตได้ปะเนี่ยได้เลื่อนได้สัตว์ เนี่ยเลื่อนได้เฮีย อ้อล็อก ต้องใช้อันนี้ เป้ง
มากูพร้อมแล้วไอ้เหี้ยเพลงก็พร้อมแรงใจแรงเกมพร้อม ไม่ต้องถามว่าทำไมกูเล่นเพลงนี้
ปลุก ระดมความ กล้า
This is a good idea.
ปิดทางหนีตัวเองด้วยไอ้เหี้ย โอ้
โอ้
มีห้องใต้ดินด้วย
ใต้ดิน ใช่ก็มันตั้งแต่มันที่เกมมันเขียนให้มันให้ไปห้องใต้ดินอยู่แล้วอะ ไม่มีอะไรหรอก
I am the storm
เริ่มเป็นบ้าเสียสติไปเรียบร้อยแล้ว
ใครเสียสติ <laughs> เล่นเหรอ
นี่แล้วคิดว่าใครอะ
คือตัวละครในเกม
ใครเสียสติกว่าแม่งนั่งเปิดเพลง Bury the Light ใส่อะ
<laughs>
ไอ้เพลง Bury the Light ของไอ้อะไรนะของเวอร์จิลใส่เนี่ยเลยแบบเรียกว่า เรา กูแก้กันผีอ่ะ
เชี่ยเชี่ย เครื่องรางไงกันผีอะไร
เดี๋ยวนะมันเขียนว่า Diary Update อ่ะไม่เขียนอะไรบ้างอ่ะ
อ๋ออ๋อมันใช้ได้เหรออ๋อใช้ได้นี่หว่า
ใช่มันใช่ใช่
กูไม่เคยใช้เลย
พอจะเต็มมันจะเต็มอยู่แล้วมันเปลือง
โอเค อ่านได้ดีก็
อันนี้คือไม่เห็นมีอะไรนะ
อืมงั้นก็ไม่เป็นไร
เออลองสำรวจหาดูเหรอเนาะมันน่าจะมีอะไรเพิ่มอยู่
ได้ได้ ไอ้นี่ก็อึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้หรือว่ากูประหยัดไปวะ
ประหยัดมาก
การหมดเนี่ยเพราะว่าถ้าหมดแล้วเดี๋ยวมันจะมองทางไม่ได้
จริง
แต่อันนี้ก็กันเกินแล้ว
ไม่ดีแล้วดีแล้วผมว่ามันไว้หนีได้อยู่
เรือไว้ เรือไว้ดีกว่าขาดเนาะ
เออ
ไอ้เฮียรูเตอร์รูทรัว
ไม่มีแล้วแล้วนี่
ๆจริง
ผมคิดว่าเคลียร์เทพง่ายๆเลย เรืองแสงครับ
สวย เหมือนอา28เลยเฮีย
เฮ้ย เสียงใครวะ
เสียงใครคือ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เสียงในเพลงปะ
เออเปล่าเปล่าผมแค่ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้อะ
ไม่มีไม่ได้ยินนะ
เหรอ
กูปิดเสียง
เออแปลกดีผมได้ยินเสียงว่ะ
ไอ้เหี้ยบ้าละเริ่มบ้าทั้งคนเล่นทั้งเพลงทั้งเกมแล้วไอ้เหี้ย จริง
ผมได้ยินเสียงร้องไห้ฮะ แปลกดีเหมือนกันฮะ โอ้
มา
ตูเนี่ ย
Maybe there's another way in.
บางทีจะมีทางออกไอ้อะไรบางทีอาจจะมีอีกทางหนึ่ง
คุยทำอีเวนต์คิดทำอีเวนต์เร็ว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 ทุบไรเดอร์เร็วเร็วเร็ว
อย่างโคตรดัง
กลัวไง
Damn it, I can't open it. Maybe there's something in my briefcase that will help get it open.
กูไม่มี key item หรอ
ไม่เขียนว่า get out of the basement ก็คือออกไปออกไปจากชั้นใต้ดิน ไป let's go กลับไปจากชั้นใต้ดิน ผมว่ามันเป็นในเรื่องต่อจากไอ้ ที่อันนี้แน่ๆนะ
To get in there. Whatever happened. Hope it's not my father's blood.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนกลับไปก่อนหยุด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  มันมีคีย์อย่างนี้เหรอเดี๋ยวนะ แสดงว่ามันต้องให้ตัดต้นไม้แน่เลย ตัดพวกไอ้เนี่ย
กิ่งไม้
ใช่ใช่ใช่ ป่ะออกไปข้างนอกกัน
ไม่เนม เออ พูดว่าคือว่าไปทำ
ว่าเสียงเหรอ
Delusional?
เมื่อกี้มันบอกพูดว่าหึ จินตนาการไปเองเหรอหรือว่าไงประมาณนั้น
อะไรแม่ ขอโทษที <laughs> กูว่าแล้ว ไอ้ตัวละครในเกมไม่เป็นไรเลยแต่กูว่าก้อนสั่นเลย กูไม่เคยกลัวผี แต่ อันนี้กูพูดตรงๆกูไม่กลัวผี
อีกอะ
แต่สิ่งที่กูกรี๊ดคืออะไรวะ กูกรี๊ด jump scare อะ
โอเค เชื่อก็ได้
ตรงนะ
เชื่อก็ได้
ปกติมีรูปปั้นม้าตรงนี้ปะ
ฮะ
เชียอาปากแล้วปากฉีกเลยเฮีย
นะฮะนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ยออกให้ออกจากชั้นใต้ดินได้เลย โอ้อะไรอ่ะ ว้า ว
The hell is that?
โอ้คนหลอนไม่ เองนะ
It's like
ว้าว
roots? I need to get rid of them before I leave the basement.
มันนี่บอกว่า ไอ้พวกนี้มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย เหมือนลากเลยแต่ว่ายังไงก็เถอะต้องออกไปจากไอ้อะไรนะชั้นใต้ดินให้ได้
เอาตรงๆนะคนไอตัวละครอ่ะแม่งโคตรใจแข็งเลยแต่คนเล่นเนี่ยดิ ว่า
เหี้ยแบบเหี้ยแบบ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยไม่เป็นเลือดด้วยแฮะว้าว เหมือนปีศาจเลย
เดมอนเนี่ย
เออเนี่ยเป็นเลือดเลย
สมแล้วที่ กูเปิดเพลงเวจิวไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนปิงเลย
มาล่าปีศาจนะ
เหมือนปิงเลย
จริง
เนี่ยเหมือนปิงอะไรอ่ะ เท่
He's upstairs.
โอ้
What does he want from me?
ตอนนี้เขาอยู่ข้างบนเขาต้องการอะไรจากฉันกันแน่ นี่คือคำอธิบายของเขานะ
คือมึงจะสำรวจอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวคงจะประมาณนั้นแหละนะตอนนี้ฉันออกมาจากชั้นใต้ดินได้ละเขาฉันไม่เห็นเขา ที่ไหนสักที่เลยบางทีเดี๋ยวนะ ชั้นบน ไอเสียงเคาะประตูนั่นอีกแล้วใครกันแน่อะ ถ้าหากเป็นเขา เมื่อไหร่ฝันนี้ฝันร้ายนี้จะจบลง หืม
มันเหมือนฝันร้ายนะรู้สึก
ว้าว
เออพอคิดว่ามันเป็นแค่ฝันก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเออมันก็แค่เกม
เฮ้ยโอ้
กลัวอะไรไม่มันไม่โผล่ออกมานอกจอหรอกไอ้เหี้ยกูไม่ใส่แว่น 3D
ปลอบใจ
นะ
นี่คือผู้ปลอบใจ
บ้ากูไม่ใส่แล้ว
แต่เชื่อแม่งประตูสมัยตอนนั้นเขาแม่งแบบสมัยนั้นนี่ที่แบบประตูแม่งบางมากอะถ้าเราดีๆอะ
บางจริง
โคตรบางเลย
แต่ก็พอเข้าใจอะนะเพราะว่ามันทำจากไม้อะ
ไม่ประตูบ้านประตูไอ้ประตูที่บ้านผมอะโคตรหนาเลยประตูบ้านพ่ออะโคตรหนาเลย
เป็นไม้เหรอ
เออเป็นไม้เลยอะแต่หนานะ
แต่อันนี้มันดูบางจังวะมันดูเปราะบางมากเลย
เออ
มันดูแบบ
บางมากแบบ
ใช้ขวานพังได้ง่ายเลย
แค่ตีนถีบอะ ก็จะพังแล้วมั้ง
คิดงั้นเหรอ
อืม ไป จุดไฟเพิ่มนิดหน่อย กันอาจจะมองไม่เห็น ให้ไปเช็คด้านบนอ่ะ
แล้วนี่มัน
ยังไม่ใช่ตรงนี้ ไม่อันนี้มันช่างใต้หลังคา
เออ
Has someone gone through my briefcase?
ดูมุมแบบ มันเขียนว่ามีใครอะไรนะ เอาไอ้กระเป๋า ไอ้กระเป๋าอันนี้ออก เป็นแต่ที่ไม่สามารถระบุได้ อืม
เอาตรงๆนะบ้านแม่งอ่อนแอมากมึงใช้ตีนถีบวิ่งออกไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่าตัวเอกเราขี้สงสัย ครับ
ไอเชียแม่ง
<laughs> ตัวเอกของเราขี้สงสัย
แมปไม่โหลด กูว่า jump scare ได้เลย เบ้ กูว่าละ
Hell are you? Stay back. You hear me?
เฮ้ยอันนี้มันฆาตกรปะ
เอา ไอ้นี่มันไทยนี่มันไทยแลนด์นี่หว่า
เฮ้ย
ไอเชียแม่งไม่นะ ghost เหมือนใน RE8 เลยเหี้ย
เออ
เฮ้ยเชียไทยแลนด์ใน RE8 ว่ะ เมื่อกี้ฉากผักเมื่อกี้อะ เหมือนใน RE8 เลยอะ ใส่ชุดหนังอย่างกับไทยแลนด์เลยเหี้ย
เฮ้ย ทำไมมันเท่จังวะ
เออจริง
<laughs> ทำไมมันเท่จังวะ
<laughs> ไม่มีความน่ากลัวเลยกูเห็นหน้าผีไอ้ผีไอ้นั่นมันกูยังรู้สึกกลัวกว่าอีก
เนี่ย เท่เท่เท่
ใช
Damn it, someone must have torn up the rest of the pages.
่จุมา เธอ เราอ่านไดอารี่เหรอ
ใช่มันคือไดอารี่ที่ไอ้อะไรนะเราไง เนี่ยย้อนกลับมาปัจจุบันแล้วเนี่ย
ใครมันจดไดอารี่เร็วขนาดนั้นนะ
You might find it interesting.
อ่ะ ทุกคนน่าจะถึงเวลาสมควรแล้วมั้ง ได้เวลาแล้ว ขอปิดคลิป
ต่อกันครั้ง
กับความบันเทิงครั้งนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวมันเรามาต่อกันครั้งหน้านะ
โอเคคลิปหน้าที่ไม่รู้จะทำหรือเปล่า ไม่ได้กลัวนะแต่ไม่ค่อยมีเวลา
<laughs>
<laughs> เอาตรงๆไม่ได้กลัว แต่อย่างเห็นดิอย่างตอนเวลาเจอผีนะไม่ได้กลัวเลยกลัวอย่างเดียว
ครับครับ
jump scare วิ่งมาอย่างนั้นอะ
เดี๋ยว โคตรเท่เลยว่ะ
เออเท่อะเหมือนไทยแลนด์เลยไปไปไปจบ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 